อดิศรเผยนายแพทย์ชลน่านประกาศลาออกหัวหน้าพรรคเพื่อไทยวันนี้ กลายเป็นประเด็นร้อนทางการเมืองที่ต้องจับตามองเมื่อนายอดิศรเพียงเกษ สสบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทย พท.ได้ออกมาทวีตคลิปทางทวิตเตอร์ ดี อาร์ อดิศรเพียงเคสระบุว่าหมอชลน่านสีแก้ว ลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยโดยนายอดิศรกล่าวว่าวันนี้จะมีอีกข่าวคือนายแพทย์ชลน่านสีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย จะลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตามที่ท่านได้พูดปราศัยไว้กับพี่น้องประชาชน เมื่อภารกิจจัดตั้งรัฐบาลประสบความสำเร็จส่งนายเศรษฐาทวีสินขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีได้ นายแพทย์ชลน่านก็ปฏิบัติตามคำพูดคือลาออกผมก็เสียดายรู้จักนายแพทย์ชลน่านตั้งแต่สมัครสสไทยรักไทยครั้งแรกพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จำได้ว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นตัวหลักในการปราศัยช่วยนายแพทย์ชลน่านที่เป็นอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาล น่าเสียดายจากนี้คงมีการเลือกตั้งกรรมการบริหาร กกบห.เพื่อไทยใน หกสิบ วันเมื่อหัวหน้าพรรคลาออกกกบห.ต้องพ้นตำแหน่งตาม ทั้งนี้นายแพทย์ชลน่านเคยออกมาประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาภายหลังแถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาลว่า เรื่องที่ตนจะลาออกจากพรรคพอทนั้นตั้งใจจะประกาศความรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่แล้ว ไม่ปฏิเสธว่าจะไม่ลาออกยินดีจะลาออกแน่นอน แต่ภารกิจการทำหน้าที่หัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคต้องจัดตั้งรัฐบาลในส่วนของพรรคพอทให้สำเร็จ เมื่อมีการเสนอชื่อคณะรัฐ ผมประกาศอะไรไว้ ผมก็รับผิดชอบในสิ่งที่ประกาศไว้